เขาไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนี้ อันนี้เขากี่ขวบแล้วครับ ตรงนั้น ชาลีไม่เห่านะลูก แม่ก็จะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะพี่ เดี๋ยวผมขอเดินรอบตัวพี่ก่อนเช็คก่อน อยู่ตรงเส้นครับ เนี่ย ถ้าชาลีมันต้าน
สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูน้องปอมที่ชอบเห่านะครับ ตอนเด็กๆหลายๆตัวครับ ปอมก็จะมีทั้งเห่าและไม่เห่าใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราเจอน้องหมาที่ใจกล้าครับ ด้วยสัญชาตญาณของเขาเนี่ยเขาจะเห่าทุกเรื่องที่เขาไม่ชอบใจหรือเขาไม่ชอบหรือเขาต้องปกป้องนะครับ คราวนี้ครับวิธีการที่จะทำให้น้องหมานะครับที่เริ่มเห่ามากๆเนี่ยให้กลับมาไม่เห่าครับก็คือเราต้องเปลี่ยน mindset หรือวิธีคิดของเขากับเจ้าของครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขารู้สึกว่าเจ้าของแข็งแรงกว่า ทุกอย่างจะจบเลยครับ หลักการมันง่ายมากครับ แต่คราวนี้เวลาคำว่าแข็งแรงกว่าเนี่ย คุณต้องเลือกครับว่าคุณจะใช้วิธีไหน ถ้าคุณใช้วิธีรุนแรง พูดถึงรุนแรงนะ ไม่ได้บอกว่าวิธีไหนนะครับ แต่ถ้ารุนแรงเนี่ยน้องหมาจะกลัว แล้วก็หยุดครับ แต่ความคิดระบบความคิดเขาครับ เขาจะโดนตัดโดนตัดก็คือเขาจะรู้สึกกลัวแล้วก็หยุด แต่คราวนี้ครับปัญหาคือเหมือนระเบิดเวลาครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าของเริ่มเสียงเปลี่ยน ดุเสียงไม่ได้เหมือนเดิม ดูอ่อนแอกว่าเดิม ดูผ่อนนะครับ หรือถ้าน้องหมาใจกล้า แต่ตอนเด็กๆเขากลัวใช่ไหมครับเขาหยุด และพออายุขวบสองขวบครับเขาจะเริ่มลองของเราอีกทีหนึ่งครับ ซึ่งเป็นที่มาหลายๆตัวครับว่าปอมหลายๆตัวเวลาขวบสองขวบเนี่ยตอนเด็กๆก็ยังดุแล้วก็ยังหยุด แต่พอโตขึ้นปุ๊บพอดุปุ๊บคือสู้สู้แล้วกัดกับเวลาเขากัดพวกนี้นะครับเขาจะลองกัดจริงๆเลยครับ ถามว่าทำไมเขาลองกัดจริงๆ เพราะเขาอยากรู้ว่าถ้าเขาลองจริงๆจังๆเนี่ย เจ้าของหรือลูกฝูงหรือคนที่อยู่กับเขาอะครับจะมี reaction ยังไงหรือการกระทำยังไง เช่น กลัวตกใจไหม และถ้ามุดเราเผลอกลัวหรือตกใจเข้าไปนะครับ น้องหมาเขาจะจำการกัดแรงๆครับ และคราวนี้ครับเราก็จะรู้สึกว่าทำไมน้องหมาเราชอบกัดเราจริงๆ แล้วก็เจ้าอารมณ์ครับ เราจะใช้วิธีการเดิน leader walk ง่ายๆเลย เพื่อปรับให้น้องหมาเขารู้สถานะของเขาว่าต่อไปเนี้ยหลังจากเนี้ยเจ้าของจะไม่กลัวเขา แล้วเจ้าของครับจะมี skill หรือความสามารถในการมองออกว่าลูกของเราเนี่ยมีลักษณะแบบไหนณตอนนี้เพื่อจะได้ปรับในอนาคตข้างหน้าครับ และพอถ้ามุดเจ้าของใช่ไหมครับ มี skill การเรียนรู้เกี่ยวกับหมาของตัวเองครับ เขาจะสามารถปรับเองได้ทุกวันไม่ว่าจังหวะไหนก็ตามครับ โดยที่เขาจะไม่หลงทางครับว่าเขาสิ่งที่เขาสอนไปเนี่ยน้องหมาจะเข้าใจหรือเปล่านะครับ ไปดูน้องปอมที่ชอบเห่าทุกอย่าง เอาสุดๆ เห่ามากแล้วดูท้ายคลิปครับว่าเจ้าของพอเปลี่ยนสถานะ status วิธีคิดของน้องหมาของตัวเองครับ เขาจะหยุดเห่าหรือเปล่านะครับไปชมพร้อมกัน
จะทำให้น้องหมาเขาเข้าใจก่อนว่าเขาไม่มีสิทธิ์ทำอย่างนี้ อันนี้เขากี่ขวบแล้วครับเรียนมันไหลไหลนิสัยได้ขนาดนี้เลยเหรอไม่คุยเขานะแต่พี่ดึงดึงเขาเป็นซ้ายมือ ดึงซ้ายมือเขาอะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนว่าพี่ดึงนะดึงแล้วแล้วพี่เป็นคนรักน้องหมา เพราะงั้นคือเวลาเพราะงั้นคือเขาจะมีสิทธิ์เลือกครับ ถ้ายังเห่าเปะปากคนแปลกหน้าอยู่ แม่จะยุ่งกับเธอ แต่ถ้าคนแปลกหน้ายืนอยู่คนนั้น ชาลีไม่เห่านะลูก แม่ก็จะไม่ยุ่งกับเธอ คราวนี้เป็น choice B ครับ แล้วสังเกตครับ มันหยุดเฉยเลย ถามว่าทำไมมันหยุดทำไมสายรัดอกตอนดึงมันไม่รู้สึกทำไมใส่ของคอแล้วรู้สึก เพราะธรรมชาติ nature ของหมาครับ การที่เราทำอะไรบางอย่างกับบริเวณคอ มันคือการท้าทายและล้ำเส้น ถ้าสมมติว่าชาลีเขาเจ๋งกว่านี้ พี่ไม่มีทางหมุนสองทีด้วยสายผมอะครับ แล้วหยุด แล้วคราวนี้พี่ดูสังเกตหูไหมเวลาที่ชาลีเห่าผมนะ หูจะเป็นอย่างนี้ แต่ตอนนี้ตรงหูชาลีนะครับ หูลู่ แล้วมองคุณแม่ แล้วดูเลย ตามันเยิ้มเยิ้ม relax แล้วถามว่าซาดีซาดิสเหรอ ไม่ใช่นะ หมาครับ มันมีสัญญาณของฝูงและแพ็ค ถ้าพี่คุมสถานการณ์ไม่ได้ เขารู้สึกว่าพี่อ่อนแอกว่า ให้ตายยังไงเดี๋ยวด้วยนิสัยชาลีอย่างเงี้ย ชาลีต้องเห่าไล่ แต่ถ้าชาลีรู้สึกว่า เฮ้ย พี่เริ่มแข็งแรงกว่า เพราะว่าพี่ท้าทายเขาด้วยการใส่สายที่คอ แต่อย่างที่บอกนะครับ ไม่กระตุกนะ เราไม่ต้องการให้น้องหมาเจ็บหรือประหลอดโรคอักเสบนะ เราแค่ distract ด้วยการหมุนเคลื่อนที่ อย่าปล่อยให้เขาทำอะไรนานๆ พี่ดูหูชาลีไหมหูลู่ หูลู่น้องหมาเนี่ยคืออาการสัญญาณของ relax หูหางตาของชาลีจะไม่หลอกพี่เลย ถ้าชาลีรู้สึกดี มันจะ relax ถามว่ามี moment ไหนบ้างที่พี่ไม่ฝึกแล้วชาลี moment ที่มันดี ตอนพี่ไปข้างนอกแล้วกลับมาเจอชาลี ดีใจ หูลู่
หูลู่ใช่ค่ะ
ใช่กับมีของกิน ชาลีก็หูลู่ คราวนี้ถามว่า ตอนนี้พี่ไม่มีทั้งของกิน ไม่มีอะไรเลย พี่หมุนเขาด้วยซ้ำดึง distract เขาด้วยซ้ำทำไมชาลีหยุด เพราะชาลีมันรู้สึกแล้วว่า อ๋อ ถ้าแม่ทำถ้าทำแบบเนี้ยปุ๊บ แม่จะมีการทำอะไรบางอย่าง ถามว่าเขาทำสองที เพราะเขาเช็ค ครั้งแรกเขาทำด้วยความเคยตัว ครั้งที่สองเขาทำอีกปุ๊บ คราวนี้พี่ไหว เห่าปุ๊บพี่จัดการปั๊บ ดันหยุด ถ้าชาลีไม่มี gap ให้พี่ปรับ มันจะไม่มีทางหยุดครับ มันจะต้องเห่าไปปรับไปเรื่อย เพราะตอนนั้นน่ะพี่สองคนนั้นก็ยังอยู่ถูกไหม แล้วก็ยังคุยอยู่ ถ้าชาลียังมีความรู้สึกว่าฉันทำอะไรก็ได้ในชีวิตเนี่ย ฉันมากับแม่เนี่ย ฉันเก่งที่สุดแล้ว ชาลีต้องเห่า คราวนี้เดี๋ยวผมจะตั้งใจแหย่ชาลีนะครับ ผมจะเดินให้เขาตกใจเข้าไปนิดนึง ถ้าสมมติเขามีเสียงหรือเห่าผมนะ หรืออะไรก็ตามนะครับ ผมขอให้พี่ distract ด้วยการหมุนรอบตัวพี่หนึ่งครั้งนะ เห็นไหมมี eye contact eye contact ที่ผมพูดเสมอคือการมองและยกหน้า ไม่ใช่มองอย่างนี้ ไม่ใช่มองด้วยตาแล้วเหมือนแบบทำอะไรกัน เขามองยกหน้าเนี่ยแสดงว่าเขาเริ่มเรียนรู้ผ่านพี่ ถามว่ามันง่ายไหม จริง ๆ แล้วเนี่ยตอนที่พี่ทำอยู่ตอนนี้เราเริ่มฝึกแล้ว แต่เราเริ่มฝึกในการจังหวะควบคุมความคิดของน้องหมา
ก็ถึงได้รู้ว่าอ๋อหมาเรามัน
อ่า
hyper <laughs> เหมือนกับแบบคุมไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยเออเราเขาควรต้องได้เรียนอะไร
จริงอ่ะผมว่าจะเรียก hyper ก็ไม่ถูกนะ มันอย่างที่บอกคือมันก็น่ารักในมุมของมัน แล้วก็ผมว่ามันฉลาดนะพี่ มันหัวไวมาก เพราะว่าตอนเนี้ยถ้าผมไปทำอยู่ตรงนู้นตั้งนานนึงอ่ะ แล้วเขานิสัยไม่โอเคจริงๆด้วยตัวเขาเนี่ย ผมเดินเข้ามาเขาควรจะเห่า เขาไม่ควรจะเข้าใจและชิน อันนี้พี่ยังไม่ได้เลย walk นะ พี่แค่ distract ไปเรื่อยๆ ตอนนี้สิ่งที่เราสนใจก็คือหูหางตาสุนัขนะครับ ของชาลีเนี่ยจะไม่หลอกพี่เลย อยู่ในระบบที่เขารู้สึกว่าไม่มั่นใจเกินไป หางปอมทุกตัวสามารถลงอย่างนี้ได้ แต่เราจะไม่ค่อยเห็น เนี่ยมันนั่ง มันลด defense หูดูหูสิ เห็นปะ เออ
ผ่อนคลาย
ใช่ แต่พี่แค่ไม่ไม่เคยแสดงตัวอย่างชัดเจนและถูกจังหวะเฉยเวลาเขาเห่าเพราะจริงๆถามว่าตะกี้ที่เราเริ่มจริงๆแล้วอ่ะเราก็เริ่มฝึกกันแล้วล่ะแต่ว่ามันอย่างที่บอกมันไม่ได้เป็นรูปธรรมที่แบบพี่เห็นว่าท่าทางมันคืออะไร อืมเนี่ยพี่ดึงซ้าย ดึงซ้ายไปเขาอยู่ซ้ายต่อไปนี้นะครับเราจะไม่ให้ชาลีเลือกสมมติพี่ใส่สายจูงพาไปข้างนอกแล้วพี่จะเริ่มฝึกให้ชาลีเข้าสังคม สิ่งที่เราควรจะมีจริงๆก็คือเราต้องคุมน้องหมาได้อย่างน้อยนิดนึงก่อนถึงจะพาไปเข้าสังคมได้ถ้าเราสื่อสารกับน้องหมาไม่ได้เลยแล้วเราคาดหวังว่าน้องหมาไปเจอคนเยอะๆแล้วมันจะเข้าใจอ่ะ เปอร์เซ็นต์สำเร็จมันต่ำมากเพราะน้องหมาเขาไม่ได้เรียนรู้ผ่านเจ้าของก่อนได้ดึงซ้ายผมรบกวนพี่อ้อนยืนยืนยืนตรงกากบาทได้ไหมครับวันนี้เราอาจจะเดินซ้อมบ่อยหน่อยเพื่อให้พี่อ้อรู้คุ้นชินกับจังหวะ อ่ะพี่อ้อลองดูครับรบกวนนิดนึง ระหว่างเดินให้ชาลีอยู่ซ้ายครับ อะไรทั้งนั้น แต่ตอนหยุดผมอยากให้พี่อยากให้ชาลีเขาหยุดอยู่ข้างพี่ปุ๊บ แล้วหย่อน เนี่ย eye contact ครบเลย เนี่ย ถ้าชาลีมันต้านพี่นะ อันนี้พี่ดึงออกอ่ะถ้ามันโดดพี่ดึงออกพี่ต้องดึงเขาออกอ่าดึงออกปุ๊บแล้วให้เขาอยู่ตรงนี้เว้นช่องไฟสวยๆนิดนึงครับคืบเดียวแล้วหย่อน eye contact นี่คือการยอมรับนะ แสดงว่าจริงๆทุนของพี่อ่ะดีกันอยู่แล้วนะ แต่เขาเข้าใจไปเองว่าเขาต้องควรเห่า มองปุ๊บ
เขามองเพื่อจะแม่จะให้เขาทำอะไรต่ออย่างเงี้ยเหรอคะ
ถูกนี่คือการ stand by พี่เพราะว่าสุนัขที่ทำได้ที่หนึ่งอย่างถ้าใจเขาอะ concentrate หรือสมาธิเขามองแม่พี่อยู่อะมันจะไม่มีโอกาสไปเห่านึกออกไหมเพราะมันไม่มองพี่ไงมันถึงเห่านึกถึงนึกถึงเหตุการณ์ง่ายๆแต่แกที่มีแก๊ปผมเดาว่าแก๊ปถามสามสามซอยชัวร์
อ่าถามทาง
ถามปุ๊บแล้วถ้าพูดว่าเขามองพี่อยู่หรือมองลูกสาวพี่อยู่เนี่ย เขาจะไม่เห่าถูกไหมแต่พอเขารู้สึกแก๊ปมันมาปุ๊บ เพราะเขาไม่ได้มองเราไงเขามองแก๊ปแต่ถ้าพี่ฝึกให้เขามองพี่ตลอดเวลาต่อให้มีอะไรแปลกๆมา
ให้เขามองพี่ตลอด
ใช่มันต้องอย่างนี้แล้วมันจะ connect ติด อ่าก่อนเราเริ่มนะครับน้องแป้งก็อย่างที่บอกเราตั้งสวยๆก่อนก็คือซ้ายมือไม่ล้ำหน้าโอเค น้องเอาแบบเอาแบบรวดเร็วกระชับแบบจริงๆเลยนะ น้องแป้งเดินเซตหนึ่งสามรอบไปเลย พยายามอย่ายกมือลูก ใช่ใช่ใช่พยายามสวยเลยครับไม่ล้ำหน้าปลายเท้าอยู่ซ้ายมือนะครับปุ๊บยืนคู่กันปุ๊บหย่อนเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าขวาชาลีแค่นี้เอง แค่นี้เองพี่เราตั้งสติให้น้องหมามัน connect กับเราคือเราไม่ได้ต้องการดุเพราะว่าถ้าดุเนี่ยหมามันหยุดจริงแต่มันกลัวพอมันกลัวเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะไม่ดีตรงที่ว่ามันจะรู้สึกไม่ความไม่ไว้ใจมันจะเกิดขึ้นทุกครั้งที่พี่ดุ แค่นี้เองไม่มีอะไรเลย ตั้งสติแค่นี้เองแล้วคราวนี้น้องแป้งอยู่เฉยนะเดี๋ยวผมจะลองเนี่ยแต่หางน้องแป้งสู้พี่ไม่ได้อย่างนึงคือเนี่ยมันไม่อยู่กลางหลังก็จริงนะแต่มันเถิดไปอยู่ที่ก้นน้องแป้งดูเถอะเห็นปะอยู่ที่ก้นจะไม่เหมือนคุณคุณแม่ตะกี้ที่แบบออกมาอย่างนี้ เนี่ย เราใช้วิธีอย่างนี้คือเราแก้เราไม่ได้แก้เฉพาะจุดไม่ใช่แก้เพราะความกลัวครับเราแก้ที่ตัวเขาเลยว่าให้เรารู้สึกว่าเราเจ๋งกว่าเขาแข็งแรงกว่าเขาไม่มีสิทธิ์ทำอะไรที่เราไม่ชอบ
ไม่เห่าแล้ว
อันนี้คือเราเล่นกับสมองไงครับเขาก็จะรู้ว่าถ้าเขาเบรกตัวเขาเองนะจะไม่มีใครยุ่งกับเขาเลย
เอ๊ะลูก
แล้วไม่ต้องชมนะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องปกติคือไม่ต้องไปชมนะเก่งมากลูกไม่เอาเพราะเราอย่างที่บอกคือช่องที่เราสอนอยู่ตอนนี้มันเป็นช่อง behave ครับคือการกระทำที่ควรจะเกิดขึ้นเองไม่ใช่ช่อง skill ถ้าเป็นช่อง skill เนี่ยผมกระทืบอย่างเงี้ยแล้วพี่ต้อง มันเป็นช่อง skill คือสอนให้เขาอยู่เฉยๆเราไม่ใช่เราไม่ต้องการช่อง skill
อืม
เราต้องการช่อง behave
ก็คือว่าเป็นเรื่องปกติ
ใช่เป็นเรื่องที่ครูเขาควรจะทำกับเราเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยเราก็ดึงซ้ายนะถูกสวย ขออีกเรื่องหนึ่งนะถ้าออกไปข้างนอกครับอยู่ในสายดีแล้วนะครับซ้ายมือเท่านั้น ซ้ายมือเท่านั้นนะตัวเนี้ย คือถ้ามันเป็นหมาขี้เห่าพี่ให้ตายยังไงมันก็ต้องเห่าอยู่อะ
แล้วพี่ถึงบอกว่า ก้ำกึ่งว่าแบบนิสัยเสียเพราะว่า
กระตุ้นมันใช่ไหมครับ
มา
กระตุ้นในทางที่ผิดนิดนึง
ใช่ แต่ด้วยไม่ผิดคือไม่รู้ก็คือไม่ผิด
<laughs> ไม่รู้ว่าใช่ไม่รู้ก็ไม่ผิดหรอก
ถ้า